สวัสดีครับ ผมนายวชิรพงษ์มหาวัฒนปรีชานะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการคิดคำนวณค่าไฟนะครับ จากโจทย์นะครับ โจทย์จะให้มาแค่อัตราไฟต่อหน่วยนะครับ แต่ของแต่ละเดือน และผมจะมาสร้าง ตารางวันที่นะครับ ของเครื่องจักรที่หนึ่งนะครับ หาหน่วยไฟที่ใช้ในแต่ละวัน และคำนวณมาเป็นผลรวมนะครับ ของหน่วยไฟที่ใช้ของเดือนที่หนึ่งครับมกรานะครับ ผมจะทำอย่างนี้ไปทั้งหมดจนครบ สิบสอง เดือนนะครับ จนถึงเครื่องจักรที่หนึ่งนะครับ เครื่องจักรที่สองผมก็จะทำเหมือนกันนะครับ ผมจะสร้างตารางวันที่มาของแต่ละเดือนนะครับ หาหน่วยไฟที่ใช้แล้วก็มาหาผลรวมทั้งหมดนะครับทำไปจนครบหกเครื่องจักรนะครับ แล้วผมก็จะมาสร้าง เราจะได้ค่าไฟนะครับ ค่าไฟคือ เอาอัตราไฟต่อหน่วยครับ ห้าจุดหนึ่งสอง ครับ มาคูณกับผลรวมของหน่วยไฟนะครับ ของเดือนที่หนึ่งนะครับ มกรานะครับ เราจะได้ สี่แสนเจ็ดหมื่น มานะครับ ของเดือนที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับ ของเครื่องจักรที่หนึ่งนะครับ เครื่องจักรที่สองมาก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำอย่างนี้ไปจนครบหกเครื่องจักรนะครับ เราจะได้ค่าไฟออกมานะครับ ผมทำขีดสีแดงไว้เพื่อให้ได้รู้ว่าเครื่องจักรเนี่ย มันเกินหกแสนนะครับ สีแดงคือเกินหกแสนนะครับ มันจะเป็นสีแดงทันทีนะครับ แต่ผมก็จะมาหาค่าเฉลี่ยไฟที่ใช้ต่อปีนะครับของเครื่องจักรที่หนึ่งครับ ใช้ average นะครับ แล้วผมก็จะมาสร้างกราฟนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงกลางเดือนนะครับ เครื่องจักรจะทำงานหนักใช้ไฟเยอะเป็นพิเศษมากกว่าช่วงต้นเดือนนะครับ ดูจากกราฟนะครับ แล้วผมก็จะมาหาค่า max ค่า min นะครับ ในตารางทั้งหมดนะครับ เราจะได้ค่า max เป็น หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้ว น้อยสุดเป็น สี่แสนสามหมื่น นะครับ เครื่องจักรที่หนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ไล่มาจนถึงเครื่องจักรที่หกนะครับ และคราวนี้ผมจะมาหาในแต่ละปีนะครับ จะมีเครื่องจักรขาดทุนนะครับ มากกี่ตัวนะครับ Big Loss นะครับ แสดงว่าขาดทุนมากนะครับ ผมจะ look up ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ มา look up ใส่ตรงนี้นะครับจำนวนตรงนี้ ก็มกรานะครับ pay คือเท่าทุนนะครับ loss ก็คือขาดทุน big loss ก็คือขาดทุนมากนะครับ และผมจะมาหาว่ามันจะขาดทุนกี่ตัวนะครับ ก็เราก็ใช้ฟังก์ชัน count if นะครับ คุมทั้งหมดของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็มาหา at pay นะครับ เราจะได้เท่าทุนนะครับ ของเครื่องจักรที่หนึ่งนะครับหนึ่งปีนะครับ มีสี่ตัวนะครับ ขาดทุนนะครับหกตัวและขาดทุนมากนะครับ ที่ผมจะหาคือสองตัวนะครับ ของเครื่องจักรที่สองก็สามตัว ของเครื่องจักรที่สี่ก็สี่ตัวนะครับ ไล่ไปจนถึงเครื่องจักรที่หกนะครับนี้ก็หมดแล้วนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ